ค่าเข้าพระราชวัง อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรติดปาก แสงสะท้อนเหรอ ฝุ่น อาหารเช้าของโรงแรมนะคะ พาทุกคนมาชมกัน
เริ่มต้นโซนนี้เป็นสลัดบาร์จ้า ของคาวฝั่งเอเชียก็มีข้าวผัด ไก่ทอด แล้วก็ผัดหมี่ เรามาดูโซนตะวันตกบ้าง มีถั่วซอสมะเขือเทศ ทูน่าแซนด์วิช อันนี้ชอบที่สุด potato saute แล้วก็ไส้กรอกปกติ เบคอนพันกระเจี๊ยบแปลกมาก ต่อไปก็เป็นโซนขนมปัง pastry ต่างๆ ถือว่าอาหารที่นี่ค่อนข้างหลากหลายเลย มาถึงพระราชวังแล้วทุกคนก็จะชอบทำแคมเปญนกพิราบ
เขาก็จะมีขายข้าวโพดแห้ง เอาไว้ให้อาหารนกพิราบมันก็จะบินมาแล้วก็จะแบบฟู่ๆเหมือนแบบประตูท่าแพ มีทัวร์นะคะ tuk tuk รอบเกาะแปดดอลลาร์หนึ่งชั่วโมง หรือว่าเขาก็จะขายเป็นแบบเป็นแพ็กเกจไล่มาเลย ใครไม่ได้เตรียมตัวมาก็คือมาซื้อที่นี่ได้ แบบใช้เงินแก้ปัญหา ลูกตื้อของคนเขมรก็คือจะแพ้พี่จีนอยู่ดีนะคะ ถึงเขาจะตื้อยังไงเขาก็เลิกลาไป แต่ว่าพี่จีนก็คือตื้อหนักมาก ไม่เหมาะกับการมาคนเดียว อันนี้อันนี้มาคนเดียวพอได้อยู่เราก็แบบเออไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือพระราชวัง Royal Palace
มีรูปของกษัตริย์กัมพูชา พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี
เป็นพระราชวังที่เงียบมากนะคะ วันศุกร์แต่ทัวร์ไม่เห็นลงมีหนึ่งทัวร์นี้เรามาเจอ หรือว่าเขามาเช้ากว่านี้เหรอ แนะนำการแต่งกายก็คือก็คือแต่งเรียบร้อยแหละ อย่าเปิดไหล่อย่าแขนกุดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเวลาปิดคือมันเปิดแปดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นแต่ว่าช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองก็คือจะปิดนะคะเขาไม่ได้ก็อย่าลืมเช็คเวลากันดีๆนะ
ค่าเข้าพระราชวังนะคนละสิบดอลลาร์ จ่ายเป็นเงินสดนะไม่รับบัตร ถ้าอยากได้ไกด์ก็อีกสิบดอลลาร์ เข้ามาก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมาเป็นกรุ๊ปทัวร์แล้ว
สอนภาษาเขมรวันละคำค่ะ
คำว่าขอบคุณมากๆ ใช้คำว่า ออกคุณชราน ออกคุณชราน
ถ้าพูดแล้วเขาก็จะยิ้มใส่เรา สถานที่ก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ คือมองเห็นในระยะสายตา คิดว่าทุกคนมาเดินแบบหนึ่งชั่วโมงเดียวก็คงเสร็จอะข้างในนะคะ เป็นเหมือนแท่นบัลลังก์อะแบบฉัตรตอนราชาภิเษกก็เขาบอกว่า no photo นะคะ โดนด่าแล้ว
จากฝั่งที่เป็นวังนะ ข้ามมาก็จะเป็นฝั่งที่เป็นวัดแปลนเหมือนกันมาก
คุ้นๆนะเนี่ย <laughs> มุมนี้มันคุ้นๆนะคะ มันก็ยังเป็นเรื่องของรามเกียรติ์อยู่เนาะ
เดินเข้ามาฝั่งวัดเนี่ยก็จะมี Silver Pagoda หรือก็คือพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต เอาจริงเราใช้สถาปัตย์คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อาจจะแบบรับสองจ็อบ
นี่ก็จะเข้ามาในส่วนของวัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นพระอุโบสถที่ทำมาจากหินอ่อน ข้างในพระอุโบสถห้ามถ่ายรูปนะคะ ก็ถอดแว่นถอดหมวก ตอนนี้ ยี่สิบห้า องศาแต่ว่าแดดแรงมาก มีฝรั่งเป็นลมไปแล้ว ทุกคนก็พกน้ำพกอุปกรณ์กันแดดอะไรมาดีๆนะคะ หลีกเลี่ยงการมาช่วงหน้าร้อนแล้วกันเมษงเมษาเนี่ย อันนี้ขนาดมาธันวานะคะ ยังร้อนขนาดนี้ เจอคนขับ tuk tuk เมื่อวาน แล้ววันนี้มาเที่ยวพระราชวัง ก็บังเอิญเจอกันอีก เมืองเล็กมาก ก็เลยเหมาเขาเลย
มิสเตอร์เนนะคะ tuk tuk คันใหญ่นั่งได้สองแถวหน้าหลัง เราก็เลยเหมาครึ่งวันเที่ยวชมเมืองรอบๆ ราคา ยี่สิบ ดอลหรือ เจ็ดร้อย กว่าบาท
ที่ต่อไปนะคะเราก็มาถึง Central Market แล้วก็ไม่ได้มาซื้อของมาดูไอสถาปัตยกรรมที่มันเป็นโดมคล้ายๆสไตล์ยุโรปของขายก็จะเหมือนของไทยเลยเป็นแบบของฝากค่ะแม่เหล็ก แล้วก็เป็นพวกจานมีรองเท้าสาน ยาดม ยาดมยาดมยาบองยายาดมยาอมยาหม่อง เห็นที่เขารีวิวส่วนใหญ่ของที่ต้องมาซื้อก็จะเป็นพวกพลอยนะคะ แต่ถ้าดูพลอยไม่เป็นก็ <laughs> อย่าเสี่ยงเลยนะ แล้วก็จะมีพวกหยกกำไลหยกสร้อยหยกตะกี้เดินข้างในโดมก็คือหาทางออกไม่เจอนะคะ เพราะมันเหมือนกันไปหมดเลยสี่ด้าน จุดต่อไปค่ะ เดินไม่ไกลจาก Royal Palace ก็จะมาที่ National Museum เป็นจุดที่บล็อกเกอร์ทุกคนต้องแนะนำ
มีค่าเข้า สิบ ดอลนะ สามร้อยห้าสิบ บาท เลยไม่ได้เข้า
After Cambodia gained independence from France in nineteen fifty-three.
อืม
Yes. And here, uh, Constitution Monument.
อ่ารัฐธรรมนูญ
Yeah. You the photo, it's okay.
Yeah.
Yeah. If you want to go up there, no problem. You up there around, it's okay.
อืม ตรงนี้เป็น Independent Monument นะคะ เป็นอนุสาวรีย์อิสรภาพ ก็คือหลังจากที่กัมพูชาได้เป็นอิสรภาพจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งปีถัดมา หนึ่งเก้าห้าสี่ ตรงไอ้นี้ก็คือได้สร้างแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นรัฐธรรมนูญค่ะ ฝั่งตรงข้าม คล้ายๆกับ Democracy Monument บ้านเรา ก็คือจะมีรัฐธรรมนูญวางอยู่บนพาน
ถัดไปไม่ไกลก็จะเจออนุสาวรีย์ของกษัตริย์องค์ก่อนของกัมพูชา คิงนโรดมสีหนุ ข้ามไปไม่ไกลจะมีเมืองใหม่เรียกว่าเกาะเพชร มันจะมีส่วนที่สร้างเลียนแบบฝรั่งเศสเรียกว่า The Elysee แต่ว่าเราหาจุดนั้นไม่เจอ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาให้ทุกคนดูกัน
อันนี้เปลี่ยนเป็นออฟฟิศในเกาะเพชรนะคะออฟฟิศ Foodpanda ออฟฟิศ Unilever
อยากกลับเมืองจันทร์ก่อน
Is it mostly foreigner live here? เมื่อกี้นะคะมี Canadian International School มี Starbucks แล้วก็มีแบบตึกที่modern modern แล้วก็มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่า Elite Town ถ้าแบบเพื่อนถามแกบ้านอยู่ไหนอ่ะอ๋อบ้านฉันอยู่ Elite Town
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนแต่ว่าคุณเนแนะนำไปรษณีย์ที่พนมเปญสวยนะเป็นสถาปัตยกรรมสมัยยุค colonial คล้ายๆกับที่รอห้าได้แรงบันดาลใจมาสร้าง ที่นี่สามล้อถีบก็ยังมีอยู่อ่ะ ไม่พูดไม่ได้ร้านนี้ หนึ่งสองหก Restaurant เดี๋ยวจะให้หมุดไว้ข้างล่างนะ อร่อยมาก คุณเนแนะนำอีกแล้ว เขาบอกว่าเป็นร้านที่ถูกและอร่อย ที่เขาแนะนำคือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
แล้วก็ความน่ากินมาก รสเจ้มจ้นมาก ไม่ต้องปรุงจริงๆ
ทุกร้าน local ที่เราไปก็จะมีน้ำชาเสิร์ฟให้หนึ่งกา จบกับการทัวร์เมืองพนมเปญไวๆ อ่ะ contact คุณเนเอาไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คิวรถบัสที่จะไปเสียมเรียบ ซึ่งทางโรงแรมจองให้เป็นของบริษัทโอลองพิชทรานสปอร์ตก็คือไม่มีภาษาอังกฤษเลย สภาพ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ แต่ร้านข้างๆมันกวนใจมาก กลิ่นน้ำมันหอยคือแบบ หิวแล้วนะ ผัดแบบเคาะกระทะจนแม่เดินไปดูแล้วว่าเขาทำอะไร ขโมยสูตร ขโมยสูตรมิชลิน
อี พี หน้ามันจึ้งมากจะพาทุกคนไปเมืองมรดกโลกนครวัดนครธมรอติดตามกันนะ